ก่อนที่เราจะเข้าไปดูไม้
อ่า
นะครับที่มัน
มันมีความต้องการและสะสม
มีความแปลกแล้วก็คนก็สะสม
อืม
จริงๆแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันปลูกเลี้ยงยากไหมขยายพันธุ์ยากน้อยขนาดไหน
ผมจะถาม
จริงๆแล้วไม้แต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะของการปลูกเลี้ยงการขยายพันธุ์ที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับอย่างไม้ชนิดเนี้ยแค่เด็ดใบมาชำ
แค่นี้เลย
เป็นต้นแล้ว
ฮะ
ครับ แต่อย่างเงี้ยแค่นี้จริงๆ เขาบอกว่า ขยายพันธุ์ไอ้ไม้บางตัวเนี่ยมันง่ายยิ่งกว่าขยายพันธุ์ไม้ผล
อืม
นะฮะเหมือน
แค่เอาใบมาปัก
เอาใบมาปักเป็นแล้วอย่างเงี้ย
เหรอ
เนี่ยเอาใบมาปักเฉยๆก็เป็นแล้ว
ไอ้นี่ไอ้ด่างๆเนี่ย
นะฮะ
ก็ปักไปเดี๋ยวก็รากขึ้นเลยรากหลอกรากแล้วทำไงต่อครับ
ออกราก แล้วก็เขาก็จะพัฒนารากเนี่ยเป็นหัว
อืม
แล้วก็เป็นลำต้นขึ้นมา
อืม
นะครับ แค่นี้เขาก็ขายกันแล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้ก็ขายกันใบประมาณสัก 200นะฮะเด็ดใบออกจากต้นมาเนี่ยตัวนี้ตัวสีดำ
โอ้โห ครับ
นะฮะตัวนี้ นะ
ต้นนี้ต้น
รู้จักไหมรู้จักไหม
ผู้ด่าง เอาง่ายเอาง่ายเห็นด่างๆก็เรียกผู้ด่างไป
<laughs> มันด่าง มันด่างใช่มันด่างใช่ไหมผู้ด่างจริงๆตัวนี้เป็นไม้ที่เพิ่งค้นพบบนโลกใบนี้นะครับ
นี่ต้นอะไร ครับ
เป็นไม้สกุลใหม่นะฮะ
ชื่อว่า
ชื่อกวักมรกต
นี่ฮะกวักมรกต
กวักมรกตนะครับหรือว่าเรียกว่า Zamioculcas นะฮะชื่อเขาก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่านานาอารยประเทศเนี่ยก็ต้องรู้จักชื่
อืม อืม ครับ ครับ
อสามัญของเขานะกวักมรกต
อืม กวักมรกตนี่ดีละ
เป็นพืชที่แยกมาจากวงอาราซีอี
อืม
นะครับ
ครับ
มันเดิมมันเหมือนกับว่านักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขาดูว่ามันเหมือนกับไม้ชนิดนั้นชนิดนั้นชนิดนี้
อืม
แต่พอเอาจริงๆอ้าวมันคนละวงคนละสกุลแล้วไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรกของโลกที่ทาง
อืม อืม
แอฟริกาทางตะวันออกเฉียงใต้แถวโมซัมบิก
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วบ้านเราก็มาทำคนไทยเก่ง
อืม
นะเอามาปลูกเลี้ยงมาขยายพันธุ์
กวักมรกต
กวักมรกตนะ
<laughs> จบ
ตัวนี้
ที่ประเทศไทย
ก็คือคนไทยเราเรียนรู้กับมันแล้วก็ปลูกเลี้ยงแต่
เก่งครับผมบอกเลย
มันมีพันธุ์สีเขียวกับสีดำ
อืม
สีเขียวก็มีเขียวและด่าง
อืม
นะเขียวแคระอีกด่างอีก
อืมครับ
ตัวดำนี่คือตัวดำ
ครับ
ไปดูตัวดำที่ชำใบ แค่ใบ
อืม
20,000 ขึ้น
สอง
เดี๋ยวไปดู ครับ <laughs> สนุกนะสนุกเลี้ยงต้นไม้สนุกนะไม้ประดับ
ไม่ใช่ แค่สนุกหรอกตาวาวเลยโอ้โหถ้าปลูกได้เนี่ยรวยเลยละ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปเสริมกับผัก
อ่า
มันสามารถเพิ่ม
ปักได้ ไปแซมกับพวก butterhead อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้กินไม่ได้มัน
ประดับอย่างเดียว
20,000
<laughs>
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตอาจารย์อนุญาตให้ผมเข้ายัง
ก็จริงๆแล้วจะไม่อนุญาตแต่ว่าไม่อนุญาตไม่ได้แล้วมาถึงสวนแล้ว
มาทั้งทีแล้วนะ คือจริงๆอันนี้ ถือว่า
ครับ
ห้ามถ่ายรูปห้าม
ไม่ใช่ก็คือว่า
อะไรห้ามเปิด
คือห้ามเข้าก็คือเวลาคนมาดูงานบางทีกลุ่มใหญ่เนี่ยเข้าไปแล้วก็มือที่มันมีความเค็มนะฮะไปจับใบไม้เพราะไม้ข้างในราคาจะสูงแล้วเราพัฒนาพันธุ์ให้เกิดพันธุ์ใหม่ๆนะที่ออกไปขายในตลาด
อันนี้
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
ส่วนใหญ่เริ่มต้นจากในนี้
ครับผม
ครับผมครับพร้อมอนุญาตแล้วครับเชิญครับ
พร้อมนะอนุญาตนะ อนุญาตครับขอบคุณนะ
<laughs> ครับ
เอาละโอ้โห
ครับ
อันนี้คือ
มอนเซล่า มิน
อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งละ
ครับผมที่เขาบอกว่า4ใบออกสื่อว่าล้านสองล้านสามนะนี่เราคือกลุ่มพวกนี้เลย
มอนเซล่ามิน ครับ
ครับที่มันแพงเพราะว่า
แพงเพราะอะไรอ่ะมา
มันกว่าที่จะได้ลายแบบนี้สีแบบนี้
ครับ
มันไม่ใช่ว่าด่างทุกต้นทุกตัวจะได้แบบนี้มันจะต้องเป็นเฉพาะนะครับแล้วสีมิ้นท์เนี่ยก็จะมีสีที่ค่อนข้างจะ หลากหลายแตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับก็คือไม่ใช่ด่างธรรมดาไม่ใช่ด่างขาวไม่ใช่ด่างเหลืองแต่มันด่างสีเหลือบๆกัน
อันนี้คือใบที่ดีที่สุด
ก็จริง
ถือว่าเกือบที่สุด
จะบอกว่าดีที่สุดขายไปแล้ว
ขายไปแล้วเท่าไหร่ไอ้มอนเซล่ามิน
ก็ขายไปต่างประเทศพอได้
ได้เท่าไหร่ฮะ
นิดหน่อย
นี่บอกหน่อยนี่
ครับผมพอได้ ส่งลูกเรียนได้จนจบปริญญาตรีอ่ะ
โอ้กี่หลักอะกี่หลักกี่หลัก
เกิน7ฮะ
เกิน7หลักครับผมเกิน7หลักครับผม
ครับครับ ครับ ส่วนใหญ่เราขายเนี่ยไม่ได้เป็นข่าว
อยากจะยกขโมยไปเลย ไม่เป็นคือไม่ได้แบบว่าจากเอ้ย นี่
แล้ว
มันคืออยู่ในกลุ่มที่คนรักคนชอบ
คือปกติลูกค้าของเราเนี่ยซื้อเป็นปกติอยู่แล้วแต่พอคนที่ไปผลิตแล้วไปจำหน่ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ปกติแล้วมันพิเศษอะว่าเป็น ของที่เอ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้มันเป็นไปได้เหรอ
ครับ
นะต้นหนึ่ง3-4 ใบล้านกว่า
ครับ
เขาเห็นมันพิเศษมันก็เลยเป็นข่าว
ครับ
พอเราไม่ใช่พิเศษเราเป็นปกติเลยไม่เป็นข่าว
ครับ
ครับ
แต่ถ้าอันนี้ล่ะกี่หลัก อันเนี้ย
ตัวนี้ก็7 ฮะ
นี่เขาส่วนใหญ่ก็คือขายก็ขายยกต้นไป
ครับ
ใบละเท่าไหร่
ตัวนี้ตกใบละประมาณ3 ถึง 4
3-4 หมื่นบาท
แสน <laughs> ครับ
อาจารย์ไม่รู้จะเรียกอะไรแล้วเนี่ยบอกใบละ300,000 บาท
ครับ
คือนับตามนี้ดูจากกระถางก็ได้อันไหนแพงๆกระถางจะสีขาวสีใสใช่ไหม
สีสดใส ครับ
จะจำแนกไว้เลย
ครับ
ซึ่งในนี้ก็มีราคาทั้งนั้น
มีราคา
ใบละเท่ากันไหมอะไรนี้
คือแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกัน
อันนั้นเบอร์นั้น มันไม่ใช่มิ้นใช่ไหม
ตัวนี้เป็นด่างธรรมดาทั่วไปนะครับ
เป็นด่าง คือเราค่อนข้างดูเริ่มเป็นละ
ครับเริ่มเห็นว่ามีความแตกต่าง
ใช่
ครับ
โอ้โหแล้วไอ้ถ้าพร้อมหน่อตรงนี้ด้วยล่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ายอดนะ
ยอดใช่ไหม
แล้วก็ตัวนี้ใบอ่อนใบใหม่ ตอนนี้ไม้เนี่ยจะดูว่ามีราคาหรือเปล่าเขาต้องดูปัจจุบัน แล้วย้อนไปดูอดีตก็คือใบล่าง อนาคตคือใบหลอด
นี่คืออนาคตของอันนี้
เป็นอนาคตของต้นนี้เลยถ้าเกิดว่าออกมาแล้วทำท่าเขียว นั่นแหละ หมดอนาคต
หมดอนาคตแต่อันนี้มัน
ยังต่อมันยังต่อ
ยังต่อได้
ฉะนั้นดู3ระยะเลยปัจจุบันอดีตแล้วอนาคตนี่ดูจากตรงนี้
แปดหลัก
ครับ
ไปต่อไปต่อ
ครับ
โอ้
อันนี้ก็เป็นไม้ที่นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์
อันนี้ก็ใช่
อันนี้เป็นไอตัว
ชื่ออะไรฮะ
ตัวนี้มอนสเตอร่าอัลโบจะคล้ายๆ
คล้ายๆอันนู้นอัลโบไปมอนสเตอร่า
แต่ว่าบ้านเราไม่พอขายฮะต้องนำเข้าแล้ว
เพราะว่ามันความต้องการ
มีความต้องการของระบบสูงมาก
โอ้โหอันนี้ดูดิ
ครับ
โอ้โหมาได้ไงเนี่ย
แต่อย่างนี้ราคาไม่มากนะฮะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขียวแล้วขาว
ครับแต่ที่ได้ก็คือตัวนี้แหละ
พอได้แต่ต้นนี้ก็คือเป็นของเจแปนด้วย สีเขาจะชัดแต่ว่าถ้าเป็นลายกระจายกระจายก็คือของฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ก็เป็นรูปแบบนี้
ฮอลแลนด์ นี่มานี่
แบบเทียบ
อันนี้ Japan
ครับ
อันนี้ฮอลแลนด์
ครับ
Japan อันนี้ Japan อันนี้ฮอลแลนด์
แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบบางทีโอ้อยากได้สีขาวๆเยอะไปเลย
เขียวขาวไปเลย
ต้องแบบนี้แต่เขาบอกอยากได้ลายต้องแบบนี้
ครับแต่ถ้าอันราคาต่างกันไหมฮะ
ก็ปัจจุบันนี้ตัวนี้จะหายากกว่านิดนึงแล้วเป็นที่ต้องการของระบบ ตัวนี้ก็ใบหนึ่งประมาณนัก4,000 ถึง 5,000 บาท
และอันนี้
8,000 ถึง 12,000
ครับผมก็ราคาแตกต่างกัน
นิดหน่อยนิดหน่อย
ตามความต้องการ
ครับผมอันนี้เป็นไม้ที่เราไว้ฝึกน้องๆเด็กๆนักศึกษาเพราะว่ามาเรียนมาฝึกอันนี้ต้องฝึกเรื่องของการขยายพันธุ์พืชโดยไม่อาศัยเพศก็คือใช้วิธี tissue culture หรือว่าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะครับอันนี้คือก้านส้มด่าง
ครับ
ที่เราเลี้ยงแล้วก็ด่างมั่งไม่ด่างมั่งก็ต้องมาทดสอบ นะครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นไม้ที่กลายจากการเพาะเมล็ด
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหน้าวัวที่เมื่อกี้บอกว่าต้นหนึ่งนะที่เราได้จากการเพาะเมล็ดไม่แพงแต่พอถ้ากลายเมื่อไหร่อย่างนี้ฮะ
ถ้ากลายเป็นไอ้หัวใจใช่ไหม
ฮะมองเห็นข้างหลังยังด่างเหลืองเลยมะเนี่ยตัวนี้มีราคา
ราคา
ต้นนี้ก็หลักหมื่น
ครับ
แล้วพวกนี้นี่ก็เป็นสีทองพวกนี้ก็คือด่างแล้วด้านล่างนี่ก็เป็นภูระเบิดภูระเบิดก็กลุ่มวัยรุ่นหากัน
นี่ขออนุญาตได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
ภูระเบิด
ภูระเบิดด่าง
นี่เขาเรียกภูระเบิดมันทำไมต้องภูระเบิด
เป็นชื่อเฉพาะเขาบอกว่า
มันระเบิดข้างหนึ่งไม่ระเบิดข้างหนึ่งอะไรป่ะ
ตอนเขาระด่างฮาร์ปนะครับได้ราคาต้นนั้น
ได้ราคาคือต้นนี้
ครับผม
นี่
ครับ
ภูระเบิดที่มีราคา
ด่างอย่างนี้
มันจะมีด่างแบบนี้ต้นละเท่าไหร่ฮะหรือใบละ
เขานับใบ
ใบเท่าไหร่ฮะ
อย่างนี้นับใบละ 8,000 <laughs> ให้กี่ใบฮะ
100,000
<laughs> ประมาณ
โอ้ย
น่าตื่นเต้นนะไม้ประดับ
เฮ้ยเลิกทำงานกันดีกว่ามาปลูกต้นไม้ดีกว่าไหม
<laughs> ไม้ประดับวันนี้สนุกอย่างนี้ฮะ
สนุกฮะสนุกฮะ
สนุกตัวนี้ เป็นไม้ที่เราพัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
แต่อันนี้คือต้นอะไรฮะชื่อ
ตัวนี้ไอตัว Red Moon
เรดมูนนะฮะ
ครับผมก็คือ Red Moon นะฮะ
ครับ
ฟิโลเดนดอนเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็
แพงไหมต้นนี้
พวกนี้ในตลาดก็ราคาหลักหมื่น
หลักหมื่นนะ
ไม่ได้แพงเหมือนไม้สะสมทั่วไป
โอ้โหที่ต้นอันนี้ที่เราเข้ามาหลักหมื่นทั้งนั้นแหละเอาง่ายๆแล้วกัน
ครับ คุณหอยฮะ
ฮะ
ขออนุญาตคุณหอยเดินเข้าซอยโน้นผมเข้าซอยนี้
ค่าส่วน อ่ะได้
เพื่อมาดูไม้ที่บอกว่าเมื่อกี้ใช้ชำใบก็ได้
ที่ชำใบที่ปักอะนะ
นะ ครับ
เฮ้ยสวยอะจาน
นะ ดูแต่ดูเนี่ย ต้นข้างหน้าโน้นมันด่าง
อันนี้ด่าง
เห็นไหมดูสี
นี่ด่าง
อย่างนี้ด่าง
ต้นอะไรนะอาจารย์จบอีกที
กวักมรกตดำ
กวักมรกตดำ
ด่าง
ด่างด้วย
ด่าง
กวักมรกตดำด่าง
พอด่างปุ๊บโอ้มันมีราคามากกว่าดำธรรมดา ครับ
ขอให้ด่างวะ
ขอให้ด่างอย่างนี้ฮะนี่อย่างเงี้ยดำด่างพอใบเนี่ยปักชำอย่างนี้ต้นนี้ฮะ
เนี่ย ครับ
ทีนี้ใบด่างชำแล้วเกิดต้นขึ้นมาด่างต้นนี้ก็ หลักแสนฮะ
หลักแสนนะฮะ
ครับ
โตขึ้นก็ หลักล้าน
<laughs> ครับ
นะถ้าในนี้ไม่มีต่ำกว่าหลักแสนเลย
ครับตัวนี้ นะที่เห็นอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างฮะ
ปลูกเหมือนไม้ไม่มีค่า
เหมือนใช่ฮะ
นะ แต่ราคาเขานี้เขาเรียกว่าเป็นไม้สะสมอีกชนิดหนึ่งเขาเรียก Epipremnum pinnatum ชื่อยาว
โอ้โห
คนไทยเรียกว่า
ให้ผมพูดนะผมก็ยังพูดไม่ได้เลยอาจารย์
คนไทยเรียกย่อๆว่าอีพิด่าง
อีพี่ด่าง
ครับผมอันนี้ที่ตัวนี้พิเศษคือเขาเรียก Epi marble
ครับ
นะฮะหินอ่อนนะลายหินอ่อน
มาเบิล
ราคาต่อใบวันนี้ นักสะสมก็ชอบเล่นไม้เล็กๆไม่ต้องเอาไม้ใหญ่ๆ
ครับ
นะครับไม้เล็กๆตอนนี้ใบละ 40,000
อันนี้ก็คือเพิ่งออกสื่อใครออกสื่อฮะ
ต้นไม้ฮะ
ต้นเหมืองต้นไม้ออกสื่อมีดาราจับยัง
อุดม นี่ฮะดารากำลังจับอยู่
เอ้ยเดี๋ยวราคา drop ไม่เอาเดี๋ยวราคาพี่ drop
คือ
ตัวนี้
เจ้าของไม่ค่อยออกสื่อแต่ต้นไม้ออกสื่อบ่อย
ครับอันนี้คือต้น
มอนสเตอร่าด่างมิ้น
มันโอ้โหอันนี้ใหญ่เลย
สีแตกต่างนะ
ครับ
ก็คือเราเห็นเมื่อกี้เขียวและขาว
ครับ
อันนี้เขียวเหลืองเหลืองน้ำตาลหายาก
เหลืองน้ำตาลหายากมาก
ครับผมฮะ
ตอนนี้ใบเท่าไหร่อาจารย์
ปัจจุบันนี้เราเหมาต้นนี้อยู่ที่ 2.5 ล้าน
2.5 ล้านครับท่านผู้ชม
ครับ
มอนเซล่ามิน
ครับ
แล้วดูนะฮะก็คือจริงๆแล้วมันมีขุ่นๆแบบมันไม่ได้ขาวเลยทีเดียวมันจะออกเป็นแบบน้ำ
สีเฉพาะตัว
เหลืองๆเฉพาะตัว
ฮะ
ต้นนี้นะฮะ2 ล้านบาท
ครับ
มีคนเอายัง
ก็จริงๆแล้วเวลาที่มีไม้สะสมอยู่ข้างในเนี่ย เราอาจจะตั้งราคาเพื่อ ให้สูงเพื่อไม่ให้ขาย ถ้าขาย
เหมือนพี่แคคตัส <laughs> คือตั้งสูง
<laughs> เพื่อไม่ขาย
คือจริงๆไม่อยากขายแต่ถ้าใครสู้ก็เอา
ไม่อยากขาย ก็ต้อง
สู้กันหน่อยยอมกันหน่อย
ยอ มให้น้องไปให้คนอื่นเขาดูแล
ครับผม
ครับ
โอ้โห
อันนี้ในกลุ่มของมอนเซล่า
ครับ
ทีนี้ มอนเซล่าเนี่ยนอกจากด่างมีราคาแล้วยังเขียวก็มีราคา
ไหน
ต้นนี้ใกล้ๆตรงนี้ชื่อเฉพาะตัว
ว้ายทำไมใบมันอย่างนี้
มันเหมือนตัวอะไรกัด
เหมือนแมงกัด
นะฮะ แต่เขาจะมีเส้นเล็กๆนะฮะ ตัวนี้ไม้หายากของทางบราซิล เอกวาดอร์ นะครับ
คือมันมีเสน่ห์ตรงที่เหมือนแมลงมันกินแต่ว่ามันสมบูรณ์มันไม่ได้เป็นรอยกัดนะ
รูมใหญ่พื้นใบตัวใบมันจะเล็กนิดเดียว นะครับตัวนี้ก็เป็นที่หาทั่วโลกโดยเฉพาะกลุ่มของอเมริกายุโรป
ครับ ครับ
นะครับ สนนราคาต่อใบ อยู่ที่ประมาณใบละ 80,000 บาท
ใบนี้ฮะ
ครับ ฮะ
ใบนี้นะฮะ 80,000 นะฮะ มอไซค์คันนะฮะ
ไม่
ใบเดียวนะฮะ
ส่วนตัวเขาบอกว่าไม่สวยทำไมแพงเขาบอกงี้แต่มันคือมันหายากนะฮะ
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเอง
ประดับบารมีเลย
ครับ ส่วนอีกใกล้ๆกันตัวนี้เป็นไม้ที่เราสำหรับว่าเอาไว้แลกกับคนอื่นเขา
นี่คือ
โอ้โหอย่าไปจับอย่าจับแรงอย่าจับ
นี่นะเอา อย่าจับนะฮะอย่าจับนะฮะ
ครับ
ประคอง
ประคอง
ได้
นะตัวนี้ก็คือไม้ที่กลายจากอุดมการ์เด้น
คือแบบแยกชัดมาก
ครับบางทีก็ กระจายกระจายอยู่แต่เห็นใบใหม่ใช่ไหม
อันนี้ห้ามจับเลยนะ
ตัวนี้ ก็คืออนาคต
หักเลยนะเนี่ย ครับ
นะอนาคตดี
ดีมากๆใบเท่าไหร่
ทิศทาง 150,000
150,000นะฮะ
ครับอันนี้ไม้ของที่นี่
อันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นคล้าหรือที่เรียกว่าคาราเทีย
ครับ
กับเมื่อก่อนเราทำตัดใบแล้วก็ที่จัดสวนต่างๆตามโรงแรมตามบ้านพักหมู่บ้านจัดสรร่
ไม ใช่ต้นถ้าคนดูจากไอ้คลิปเรานี่
ครับ
นึกว่ามันเป็นดอกพลาสติก แล้วไปทำสีไม่ใช่นะนี่ดอกจริงนะฮะไอ้ใบจริงนะฮะ
ใน ใบไม้ที่เขาจัดในอาคารเขาจะทำเลียนแบบต้นนี้ซะเยอะ
ใช่ใช่
ครับอันนี้ของจริงฮะ
ของจริงเลย
ตัวนี้เป็นมอน
มอนเทล่า
ครับมอนสล่าเพาะเมล็ดอุ้ยเรียกชื่อถูกแล้วเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าฟุกมั้งฮะ
<laughs> อันนี้ก็เพาะเมล็ดมาเขาได้ด่างอย่างนี้ได้ด่างมิ้นแล้วก็ด่างเหลืองด่างเหลืองนี่เกิดจากการเพาะเมล็ดมา
อันนี้เพาะเมล็ดเลย
การกลายครับ
อันนี้ทางนี้ผมว่าทางนี้เป็นคน
ครับฮะตัวนี้ในตลาดไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะฮะจากภูจีบด่าง
ทำใช่ไหม ครับ
เป็น Golden Dragon ท่านี้ทั่วโลกจะรู้จัก Golden Dragon ตัวนี้
โอ้โห
ใบเป็นกำมะหยี่
นี่ฮะเหมือนมีใครทำสีหก
ครับ
เหมือนมีคนหกล้มแล้วก็สีไปโดนอะไรอย่างงี้ป่ะ
เดิมทีก็อาจจะอยู่ข้างๆโครงการก่อสร้างอะไรหรือเปล่า
ครับผมเป็นไปได้แต่อันนี้คือเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
<laughs> ไม่ใช่ ธรรมชาตินะครับนะ
อันนี้ก็คือ
เป็นอะโลคาเซีย นะครับอันนี้เผอิญขออภัยจำชื่อไม่ได้เพราะว่า เป็นไม้ที่เขาบอกว่าเอ้ยมาที่สวนอาจารย์แล้ว ไม่เห็นต้นนั้นน่ะ
อืม
คือเขามาซื้อต้นไม้แล้วเราก็แบ่งปันกัน
อืมอืม เออ
นะแล้วเขาก็เลยเอาต้นนี้มาฝาก
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าพอรู้ราคาปุ๊บเอ้ย
เฮ้ย
คุณเอาไม้มาฝากคุณเอาหยิบผิดต้นมาหรือเปล่า
เออ
พอเขาบอกว่ามีคนเข้ามาบอกว่าต้นนี้ 50,000 ขายไหมเฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
ว้าย
ครับ นะไวโอลินที่ตัดยอดไปขายใบโตก็เป็นแบบนั้น
อืม ครับผม
ครับที่ว่าเขามาซื้อยอดไป
จาน
ฮะ
นี่คืออะไร
ตัวนี้เป็น มอนสเตอร่าชนิดหนึ่งจากเปรู
โอ้โห
นะ
ไปรู้เหรอฮะ
ครับ
มีมูลค่าไหมอาจารย์ผมว่ามี
เปรูเอกวาดอร์
อันนี้คนต้องหา
ฮะ
ไหม
พอสมควรนะ
ครับ
ครับก็ใช้ได้
โอ้แต่สวยสวยอาจารย์
ครับ
ใบเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ใบละประมาณ 8,000 ถึง 12,000
ครับผม
ครับไม่สูงแต่ว่าถ้าสูงจริงนะข้างนี้เลยฮะข้างนี้เลยข้างนี้นี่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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ
นี่คือสูงที่อาจารย์พูดถึงหรือเปล่า
ครับ
ลำต้นสีส้มอาจารย์
ครับถ้าลักษณะต้นอย่างนี้เขาออกสื่อบ่อย
ครับ
นอกจากว่าข้อเด่นของเขาคือก้านเขาเป็นสีส้มแล้วเนี่ย
สีส้มเลย
ใบก็ยังเป็นสีด่างอีก
สีด่างอีก
ครับ
อันนี้ชื่อ
ตัวนี้คนไทยเขาเรียกจนติดปากว่าก้านส้มด่าง
ก้านส้มด่าง
ฟิโลเดนดรอนก้านส้มด่าง
โอ้โหนี่มันผมก็เพิ่งเคยเห็นก้านที่มันเป็นสีออกส้มแจ๊ดมากๆ
ครับ แล้วก็ด่างสวยด้วย
โอ้โห
ครับ
ใบเนี้ย perfect
ครับ
100,000
ไม่ได้ฮะ
200,000
ใกล้เคียงฮะ
3
<laughs> ไม่ถึงก็ราคาต่อใบเขาจะนับใบตัวนี้อยู่ที่17ใบ
17 ใบใบละ
ครับ
250,000 300,000
ประมาณ 130,000 ถึง 150,000
150,000อ่ะคิดเป็น 150,000 กี่ต้นนะ
ครับฮะ
กี่ใบ
15 ใบ
15 ใบคูณ
15-16 ใบฮะ
2,250,000 บาท
ก็
โอ้อาจารย์
ไม่
ทำไมมันมาถึงจุดนี้ได้อาจารย์ต้อง
ต
บอกผมหน่อย้สิทำไม
องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะเป็นความโชคดีของเกษตรกรไทยโดยเฉพาะสาขาอาชีพไม้ประดับ
ครับ ครับ
ที่ ทุกวันเนี่ย มีคนเขาหา
อืม
สะสม
ครับ
นะครับโดยเฉพาะไม้ที่มีจำนวนจำกัด
ครับ
เลยทำให้ราคาเขาขยับขึ้นสูงตามความต้องการของระบบ
อืม
อันนี้ก็คือความโชคดี
ครับ
ครับแต่ว่าข้างในเข้าซอยไหม
ได้
เข้าซอย
2.2 ล้านมีอะไรน่าสนใจ
ตัวนู้นเป็น ไม้ป่าของไทยผมอยู่อีกซอยแล้วกันนะ
ได้
อันนี้เกิดจากธรรมชาติฮะ ชื่อไทยๆเลย ระงดกล้วย
ระงดกล้วย
ครับ ฮะเป็นที่ต้องการของระบบตลาดโลก
อืม
นะเพราะมันมีแค่ที่เจอนะประเทศไทยตอนใต้
อ่ะ
จากในป่าปกติชนิดนี้ใบเขาจะเขียว
ภาคใต้ อืม
เพราะเอิญ มันเจอด่างอ่ะ
อืม
นะแล้วก็
พอมันด่างปั๊บมันมูลค่ามันขึ้นเลย
ครับแล้วหายากตลาดโลกต้องการ
ครับผ มถามผมเจอมาหมดแล้วตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็หลักล้านของผมเนี่ยผมอยากถามเรื่องเกี่ยวกับตลาดของไม้ประดับของไทยตอนนี้มันจะไปยังไง
ครับ ในส่วนของเรื่องของระบบของการซื้อขาย
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ซื้อเฉพาะกลุ่มพี่ที่ชื่นชอบไม้ประดับในกลุ่มย่อยๆเหมือนเดิม คนที่ไม่เคยทำไม้ประดับ
ครับ
ก็มาทำคนไม่เคยเลี้ยงก็มาเลี้ยง
ใช่
จากนโยบายของรัฐเรื่องของการทำงานที่บ้าน
ครับ
นะครับทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้จำกัดการเดินทางนะครับไปไหนมาไหนก็แน่ยากแล้วอยู่บ้านเราจะทำอะไร
ครับ
นะครับถ้าจะกินกินนอนนอนนั่งทำงานที่บ้าน มันก็จบแค่นั้นแต่ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรทำที่มันสร้างความสุขให้ตัวเอง
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับเรื่องของการปลูกเลี้ยงต้นไม้
ครับ
นะครับมันก็เป็นกิจกรรมเสริมที่ดีแต่เผอิญเนี่ยไอตัวกิจกรรมการปลูกเลี้ยงต้นไม้เนี่ย
ครับ
มันมีนอกเหนือจากคำว่าธรรมดาก็คือพิเศษพิเศษก็คือในกลุ่มของไม้สะสม
ครับ
ไม้กลุ่มไม้หายากและกลุ่มไม้ที่สร้างความภาคภูมิใจให้ตนเองก็คือ กลุ่มไม้ที่คนอื่นเขาไม่มีและเรามี นะฮะ
นะครับ
มันเลยทำให้ตัวไม้ชนิดเนี้ย มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่และราคาเนี่ยมันก็จะขยับปรับเปลี่ยนตามความต้องการของระบบโดยเฉพาะถ้าไม่ใช่เฉพาะ แต่ในเมืองไทย นะครับมันก็มีการปลูกเลี้ยงในต่างประเทศแล้วก็มีการซื้อหาซื้อขายกันทั่วโลก
ครับ
ก็เลยทำให้ไม้เหล่านี้ มันไม่เคยราคาไม่เคยลง แต่ขยับเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนที่ต่างประเทศเนี่ยเขาก็มาสนใจเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักไม้กลุ่มนี้เลย
ครับ
ก็มาซื้อมาหามาขายมาสั่งซื้อทีละ100 ต้น500 ต้นแต่ว่า500 ต้นวันนี้ไม่มีทาง
ครับ
นะครับอย่างก้ามกุ้งเนี่ยวันเนี้ย ซื้อได้ทีส่งออกชุดหนึ่งก็แค่ได้ประมาณสัก10-20 ต้นเท่านั้นเอง
ครับ
ดังนั้นราคาจึงสูงเพราะว่า ถูกตัดออกจากระบบการผลิตและการค้าใน
ครับ
ระดับปกติก็คือในประเทศไทยมันจึงออกไปข้างนอกขณะที่ว่าตัดไปแล้วเนี่ย
ครับ
ประมาณ 4 ถึง 5 เดือนครึ่ง ถึงจะได้ต้นใหม่อีกทีนึงแต่มันซื้อขายทุกวัน
ครับ
ราคาไม่มีลงมีแต่เสมอกับขึ้น
ครับ นี่แหละครับอาชีพ
ครับ
มันเป็นอาชีพได้นะอาจารย์ถ้าสมมติว่ามีใครแบบมือใหม่อยาก
วันนี้ ฮะ
จะทำงานด้านนี้อาจารย์มีอะไรแนะนำมั่ง
เบื้องต้นเนี่ยต้องรักต้องชอบก่อน
รักและชอบ
ครับแล้วมีความสนใจหาข้อมูลเข้ามา
ครับ
หาต้นพันธุ์ดี
ครับ
ถ้าสร้างสภาพแวดล้อมสถานที่ให้เหมาะสม
ครับครับ
นะไม่ใช่ว่ามีอยู่ในบ้านแล้วก็ไปโอ้เอาต้นไม้ไปอัดกัน ต้องมีสถานที่สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
ครับ
สำคัญคือว่าต้องมี connection มีเพื่อน
อันนี้สำคัญ
สำหรับแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันมีความสัมพันธ์ทางสังคม
ครับ
นะแชร์ความสุขซึ่งกันและกันท่านั้นถ้าคนจะเริ่มต้น
ครับ
ทำต้นไม้ไม้ประดับ
ครับ
วันนี้ลองกลับมาดูตัวเราเองว่าเฮ้ยเรามีความพร้อมหรือเปล่า นะเราชอบกับเขาจริงหรือเปล่าคนอยากจะเข้ามาสู่อาชีพนี้นะครับ เอาความรักความชอบเป็นที่ตั้ง
ครับผม
อื่นๆเดี๋ยวตามมาฮะ
ครับขอบคุณมากอาจารย์
ครับ
ขอบคุณมากวันนี้อาจจะได้เป็นหนึ่งอาชีพของคุณนะฮะวันนี้สูงเตี้ยเรี่ยดินขอบคุณมากๆนะครับช่วงนี้สวนยังเปิดเข้ามาให้ชมไหมครับ
ยินดีครับ คือในช่วงโควิดเนี่ยเราจะคัดกรองคนเข้ามาอันดับแรกก็คือว่า
ครับ
จำกัดจำนวนนะครับอย่างที่สองก็คือแจ้งวันเวลาให้แน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่าเรามีลูกๆเด็กๆมาเรียนอยู่ในนี้ฉะนั้น เด็กที่มาเนี่ยอย่างแรกก็คือต้องปลอดภัย
ครับ
นะครับสองได้ความรู้สามได้ประสบการณ์
ครับ
ยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์
ครับ
แต่กรุณานัดนะแล้วดูชมรายการ
นี่ นี่ ข้างล่างนี้
ดูรายการของคุณหอยนะครับ
ครับ
นะวันนี้คุณหอยคนติดตามรายการเยอะ
ครับ
อยากมาเที่ยวชม นัดนะฮะด้วย
ครับ ผมนัดฮะผมนัดมาก่อนนะ
LINE ID อุดม179
Line ID คือ
อุดม179 UDOM 179
ครับติดต่อมาก่อนนะครับถ้าอยากเข้ามาดูผมบอกได้เลย มาเถอะครับได้ทั้งความสุขอาจจะได้อาชีพด้วยครับถ้าชอบนะครับกด subscribe แล้วก็ notification ด้วยวันนี้สูงเตี้ยเรี่ยดินบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับขอบคุณอาจารย์ครับ